สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็จะมาต่อจากเรื่อง Integrate by Part เนาะ by part ก็ที่เราทำเป็นสูตรลัดใช่ไหมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็บวกลบบวกอะเนาะวันนี้ก็จะเป็นเรื่อง Integrate Inverse ตรีโกณนะคะ Inverse ตรีโกณเนี่ยมันจะใช้ในกรณีที่ 1 เราใช้ตัวแปร u ไม่ได้ เราใช้ตัวแปร u ไม่ได้ เรารู้ได้ยังไงก็อย่างเช่นแบบ สมมติว่ามันเป็นปกติมัน u เป็น 2x แล้วเราอ่ะ u เป็น x กำลัง2แล้วเรา diff x กำลังสองมา อย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวครูเขียนให้ดู สมมุติว่า u คือ x กำลังสองใช่ป่ะ แล้วเรา diff u เนี่ย มันก็ได้ 2x แล้วที่เราทำมาเนี่ย x มันก็จะตัดกับ x ข้างบนข้างล่างจำได้ป่ะ มันก็ แล้วเราก็จะดึง1ส่วน2ออกมานอกอินทิเกรตแบบเนี้ย เออ แล้วข้างในอินทิเกรตปุ๊บเราก็จะสามารถทำได้ กรณีเนี้ยคือการใช้ตัวแปร u ใช่ป่ะ แต่วันเนี้ยถ้าเราใช้ตัวแปร u ไม่ได้เนี่ย เราสมมติว่าเรา diff ออกมาแล้วมันตัดกันไม่ได้เนี่ย เราต้องใช้สูตรนี้ อินทิเกรตอินเวอร์สตรีโกณเนาะ หรือว่าถ้ามันใช้ตัวแปร u ไม่ได้ก็มีอีกกรณีหนึ่งก็คือมันจะมีพวกติด square root แล้วใน root เนี่ยก็จะมีกำลังสองอะไรวุ่นวายเยอะแยะมากมายเนาะ ซึ่งเราก็จะสรุปสูตรมาดังนี้ สูตรที่เขาใช้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ในตารางสูตรก็หาเอา มันจะมีอยู่ประมาณ 8 สูตรนะคะ ก็ที่เราเห็นก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็เห็นไหม จะมี a กำลังสอง u กำลังสองเนาะ ตัว u เนี่ยคือตัวแปร ส่วนตัว a เนี่ยคือตัวเลข โอเคป่ะ a คือแบบ 1 2 3 4 5 อะไรเงี้ย แต่ u คือแบบ x y z อย่างเงี้ยนะคะ มี root ด้วย และคำตอบเนี่ยมันจะติดเป็น arc sin arc tan arc sec หรือเป็น ln absolute นู่นนี่นั่น มันจะแบบวุ่นวายวุ่นวายนะ แต่วิธีทำไม่ยากนะ แต่เห็นสูตรว่ามันยากอย่างเงี้ย แต่วิธีทำไม่ยากเลย โอเค มาเริ่มกันเลยข้อหนึ่งเนาะ ข้อหนึ่งนะ ถ้าเราเจอแบบนี้ อินทิเกรต เห็นไหม1ส่วน square root x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ลบ4แล้วก็ dx แบบเนี้ย เราก็ต้องแบบยังไงอะฉุกคิดขึ้นมาก่อนเลยว่า เฮ้ย มันมี root นะ แล้วมันก็มีกำลังสองด้วย เราต้องใช้ inverse ตรีโกณนี่หว่า อะไรอย่างเงี้ย เราใช้พวกแบบ arc tan arc sec อย่างงี้เนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูก่อนว่าปกติเนี่ย เราต้องเทียบสูตรก่อนว่าเราจะใช้สูตรไหนดี อ่ะ เราก็มาดูเนาะ อันนี้ใน root มันติดลบใช่ปะใน root ติดลบ มันก็จะมีสูตรที่ สูตรนี้ใช่ปะสูตรนี้ สูตรนี้ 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 แล้วเราก็ดูว่าตรงเนี้ย ถ้าเราให้ u อ่ะ ครูบอกแล้วว่าa เนี่ยคือตัวเลข a คือตัวเลข และ u คือตัวแปร เราต้อง get ตรงนี้ก่อนนะ u คือตัวเลขและ a คือตัวแปรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันยังไม่เป็นเห็นไหมว่ามันเป็นกำลังสองหมดเลยสูตรมันเนี่ย เห็นปะเป็นกำลังสองหมดเลย แต่ตรงนี้มันยังไม่เป็นกำลังสองเลย แต่เราก็ทำได้นี่ เราทำให้มันเป็นกำลังสองได้ใช่ปะ4มันมาจากอะไร4มันมาจาก2กำลังสอง ถูกปะเพราะฉะนั้นเราก็เขียนใหม่อีกรอบหนึ่งว่าเป็น อินทิเกรต1ส่วน square root x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ลบ2กำลังสองและ dx แบบนี้ได้ปะ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมเราก็ลองมาดู ตัวนี้แสดงว่ามันต้องเป็น u ขึ้นต้นลบด้วย a ถูกปะ u ลบด้วย a ก็น่าจะเป็น สูตรนี้ u ลบด้วย a หรือสูตรนี้ก็ได้2สูตรนี้ถูกปะ u ลบด้วย แต่ต้องใช้สูตรนี้เพราะอะไร เพราะว่ามันมี root นี่ไง แต่สูตรเนี้ยมันไม่มี root โอเคป่ะ วิธีการหาสูตร เพราะฉะนั้นอันเนี้ยใช้สูตรที่6ใช้สูตรที่6นะ โอเค ทีนี้เราขั้นตอนที่2ทำยังไง ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราก็มาดูก่อน ปกติเนี่ยเขาจะเทียบตัวแปร u กับ u ใช่ป่ะ ซึ่งตรงเนี้ยตัวแปรของเราเนี่ยมันเป็น dx แต่ตัวแปร u ของเราเนี่ยมันยังเป็น x ลบ1อยู่เลย แสดงว่าเราต้องเทียบตัวแปร u ให้เป็น x ลบ1เก็ตป่ะ เราจะต้องให้ u เนี่ยเป็น x ลบ1อันนี้เราแบบว่าทดไว้ในใจนะ แล้วครูก็เขียนใหม่ลูก ครูเขียนใหม่ ครูจะได้ว่า1ส่วนด้วย root x กำลัง x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็ลบ2กำลัง2แล้วก็ d ของ x ลบ1เพราะว่าครูให้ u คือ x ลบ1จากสูตรเนาะ เราจะต้องเป็น du ใช่ป่ะ du เนาะอย่างนี้ใช่ไหม ครูก็ให้ d ของ x ลบ1ซึ่ง diff x ลบ1ก็ได้1ก็ส่วน1ไป จำได้ป่ะ diff ตรงไหนแล้วก็เราก็เอามาใส่ส่วนตรงนั้น โอเค ทีนี้พอได้เสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะเข้าสูตรแล้ว มันก็จะเข้าสูตรแล้วเห็นไหม1ก็ตัดกับ1ไปเนาะ มันก็จะได้แล้ว มันก็จะได้แล้ว ทีนี้เราก็ตอบได้เลยค่ะ ตอนนี้มันได้สูตรแล้วเนาะ ตามสูตรแล้วเนาะว่า d นี่นะ จะทำยังไงให้มันง่ายๆดีวะเนี่ย อ่ะ ก็แบบว่าอย่างนี้นะ d เห็นป่ะ d u คือ x ลบ1แล้วก็ u ก็คือ x ลบ1เห็นไหมและ a คือ2โอเค อ่ะ ก็จะตอบว่าคำตอบคือ ln absolute u ใช่ไหม u คือ x ลบ1ก็ ln absolute x ลบ1บวกด้วย square root x ลบ 1 ทั้งหมดกำลัง 2 แล้วก็ลบกับ a กำลัง 2 ก็คือ 2 กำลัง 2 2 กำลัง 2 เราก็เขียน 2 กำลัง 2 ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ หรือเราจะเขียนเลข 4 เลยก็ได้ แล้วก็ปิด absolute แล้วก็บวก c โอเคปะเนี่ยเสร็จแล้ว 1 ข้อ วิธีสิ่งที่ยากที่สุดคือการจัดรูปให้มันเป็นตามสูตร สิ่งที่ยากที่สุดคือการจัดรูปให้มันเป็นตามสูตร เนาะอ่ะ ข้อต่อไป ใครจดไม่ทันก็ stop ไว้นะ stop แล้วก็จดไว้ เพราะว่ามันเป็นคลิปเนาะ อย่าโวยวายกันนะ ชอบโวยวายพวกแกเนี่ย เดี๋ยวก่อน ข้อต่อไปอยู่ไหนเนี่ย โจทย์อยู่ไหนอ่ะ ข้อนี้อ่ะ ข้อนี้หรอ อ่ะ ข้อนี้ ข้อนี้ ข้อต่อไป ข้อนี้ อ่ะ ข้อนี้ค่ะ ข้อ 2 integrate e กำลัง x dx ของ square root 1 ลบ e กำลัง 2x ทีนี้เราก็ต้อง get idea ก่อนว่าไอ้ e กำลัง 2x เนี่ย เราสามารถเขียนใหม่ได้ใช่ปะว่าเป็น e กำลัง x และก็ทั้งหมดยกกำลัง 2 แบบนี้ได้ไหม ได้ใช่ปะเออ เพราะฉะนั้นครูขอเขียนใหม่อีกรอบหนึ่งว่าเป็น integrate e กำลัง x ของ root 1 ลบ e กำลัง x แล้วก็ทั้งหมดกำลัง 2 อย่างนี้เนาะ ซึ่งถ้าเรามาดูเนาะ ตัวแปร u ของเรามันก็จะคือ e กำลัง x ใช่ปะตัวแปร u ของเราก็คือ e กำลัง x ครูก็เลยให้เป็น d ของ e กำลัง x เนาะ ซึ่ง diff e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x อีก ก็ e กำลัง x อีก เห็นไหม เราก็จะตัดกันได้แชปแชปอย่างนี้ โอเค ทันไหม พอเราตัดกันได้เสร็จแล้วปุ๊บมันเหลืออะไรบ้าง มันจะเหลือ integrate ตัดตัดแล้วใช่ป่ะ ก็ d e กำลัง x ส่วนด้วย square root 1 ลบ e กำลัง x แล้วก็กำลัง 2 อย่างนี้ใช่ป่ะ ซึ่ง 1 อ่ะ 1 กำลัง 2 อย่างเงี้ย มันก็คือมันก็ได้ถูกป่ะ ทีนี้เราก็ได้สูตรแล้วเนี่ย เราก็มาหาว่า เอ๊ะ เราจะใช้สูตรไหนดีนะ อย่างเงี้ย เราก็มาหา ซึ่งครูบอกแล้ว a คือตัวเลข u คือตัวแปร แสดงว่าอันเนี้ย a ขึ้นต้นและ u ตามหลัง ใช่ป่ะ a ขึ้นต้นและ u ตามหลังใส่ square root ติดลบ a ขึ้นต้น u ตามหลังใส่ square root แล้วติดลบ เพราะฉะนั้นใช้สูตรแรกเลย โอเคไหมทันปะ d U อ่ะครูลืมเขียนว่าให้ u เป็น e กำลัง x ทดในใจเห็นไหมอ่ะย้อนกลับไปนิดนึงเห็นปะเราก็เลยจะได้ d u ส่วนด้วย root a คือ1กำลัง2 u ก็คือ e กำลัง x แล้วก็กำลัง2คือเราจะต้องทำให้ u ที่เป็น du กับ u ข้างล่างเนี่ยมันเท่ากัน ถ้าไม่เท่าปุ๊บเราก็ต้องดิฟมันแค่นั้นเอง อ่ะแล้วมันได้อะไรล่ะ มันได้ arc sin ใช่ปะมันได้ arc sin ตัวนี้อ่านว่า arc นะคะ arc arc มันเป็นประมาณว่าส่วนในการหามุมของตัวเนี้ย เขาเรียกว่า arc sin แล้วก็ u ก็คือ e กำลัง x ส่วน a ก็คือ 1 แล้วก็บวก c หรือจะเขียนให้สวยๆหน่อยเราก็ไม่ต้องเขียน 1 ก็ได้ ก็บวก c ไปเลยจบ โอเคไหม นี่ก็คือข้อ 2 เนาะ อ่ะ ทันนะ วันนี้เอาเรื่องเดียวก่อนเนาะ เอาแบบว่าเบาๆก่อน ต่อไป <coughs> ข้อนี้ก่อน ข้อ 3 ก่อน ครูเขียนเลยก็ไม่รู้ ข้อ 3 ก่อนนะ square root ของ x กำลัง2บวก1 dx x กำลัง2บวก1 dx เราลองมาดูซินี่ x กำลัง2บวก1 dx เนี่ย มันเหมือนจะใช้สูตรได้เลยไหม มันเหมือนจะใช้สูตรได้เลยไหม ได้ไหมได้ไหมเห็นไหมเห็นไหมคือถ้าเราให้ ตรงนี้เป็นบวก ซึ่งบวกเนี่ยมันสามารถกลับหน้ากลับหลังได้ถูกปะ บวกมันสามารถกลับหน้ากลับหลังได้ไม่มี square root ไม่มี square root มันก็จะมีแค่สูตรเดียวที่ต้องใช้ก็คือสูตรนี้ บวกมันกลับหน้ากลับหลังได้แสดงว่าเราก็ให้ u เนี่ยเป็น x แล้วก็ a เนี่ยเป็น 1 ถูกปะเราก็แทนค่าเลย เฮ้ยตอนนี้ได้เลยนี่หว่า เนี่ยได้เลย เราก็จะได้ว่า สูตรมัน1ส่วน1 1ส่วน a ใช่ป่ะ a คือ 1 a อันนี้คือ a อันนี้คือ u เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวงง อ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น1ส่วน1คูณอยู่กับ arc tan แล้วก็ u คือ x เนาะ ส่วน a คือ 1 1 ตัวเนี้ยมันคือ1กำลัง2เนาะ1กำลัง2ก็ได้1นะ เก็ตนะ แล้วก็บวก c ค่ะ หรือถ้าเราจะเขียนให้สวยงาม 1 กับ 1 มันตัดกันได้เนาะ ส่วน 1 เราไม่ต้องเขียน ก็จะเป็น arc tan x บวก c แบบเนี้ย เห็นปะเสร็จละ บอกแล้วว่าสิ่งที่ยากที่สุดของเรื่องนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะมองออกไหมว่ามันคือรูปไหนอ่ะ แค่เนี้ยว่าเราจะมองออกไหมนะ อ่ะ ข้อต่อไป จะเริ่มแบบซับซ้อนขึ้นนิดนึง มั้ง ข้อ 4 นะ สมมุติว่าเป็นแบบนี้dx ส่วนด้วย x แล้วก็ square root x x กำลัง 4 ลบด้วย 1 อย่างเงี้ย ซึ่ง x กำลัง 4 เนี่ย เราก็สามารถแยกได้อีก คือสูตรมันสูตรส่วนใหญ่อะมันเป็น x กำลัง มันเป็นกำลังสองใช่ป่ะ เราก็ทำให้มันเป็นกำลังสองซะสิ กำลัง 4 เนี่ย x กำลัง 4 เนี่ย มันมาจาก x กำลังสองแล้วก็ทั้งหมดกำลังสองถูกปะอันนี้อย่าไปมองมัน ถูกปะ เออ เราก็ทำให้มันเป็นตัวนี้ซะ เพราะฉะนั้นครูเขียนใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ว่าเป็น 1 ส่วน x แล้วก็ square root x กำลังสองทั้งหมดกำลังสองลบ 1 แล้วก็ dx ได้ไหมครูเขียนใหม่อย่างนี้ได้ไหมซึ่ง 1 ก็คือ 1กำลังสองอะ โอเคปะแล้วทีเนี้ยเราก็พยายามหาสูตรเพื่อที่จะมาเทียบ อ่ะ ทีนี้ยังทำอะไรไม่ได้เพราะอะไร เพราะตัวเนี้ยสมมติว่าเราให้ u คือ x กำลังสองถูกไหม แต่ d อ่ะมันคือ x อยู่เลย มันก็เลยยังทำไม่ได้ มันยังไม่เข้าสูตร เพราะสูตรมันจะต้องเป็น u ต้องเป็นกำลังสองแล้วก็ du เห็นไหม เราก็เลยจะต้องมา diff ก่อน โอเค ก็ครูก็จะให้เอาใหม่นะคะ ครูก็จะเขียนอีกรอบนึงว่าเป็น f ของเติร์ดเติร์ดเติร์ดตัวนี้ลอกไปก่อน แล้วก็ครูก็จะให้เป็น d ของ x กำลังสอง เพราะครูจะให้ u เป็น x กำลังสองเนาะ ตรงนี้คือ u นะคะ ตรงนี้คือ a นะคะ โอเคไหม diff x กำลังสองก็ได้ 2x diff x กำลังสองก็ได้ 2x เห็นไหม แล้วเราก็จะสังเกตเห็น 1 ส่วน 2 ที่เป็นค่าคงที่ ครูบอกแล้วค่าคงที่ดึงออกนอกอินทิเกรต เห็นป่ะ x กับ x คูณกันได้เท่าไหร่ x กับ x คูณกันไม่ได้ได้ 2x เด้อ มันจะได้ x กำลังสองอ่ะ แบบนี้ โอเคป่ะ ทันไหม เอาใหม่นะ 1 ส่วน 2 เป็นค่าคงที่ครูดึงออกนอกอินทิเกรตเห็นป่ะ พอดึงออกแล้วก็หมดไปชึบชึบ x กับ x คูณกันได้ x กำลังสองและข้างในก็จะเหลือ x กำลังสองแล้วก็ทั้งหมดกำลังสองลบกับ 1กำลังสอง d x กำลังสองพอถ้าเราได้อย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะทีเนี้ยหาและหาว่าเราจะใช้สูตรไหนละเออ อันนี้ได้แล้วเห็นป่ะ u คือ x กำลังสองก็เป็น du แล้ว ใช้สูตรไหนดี ใช้สูตรไหนดี น่าจะเป็นสูตรนี้ป่ะ สูตรเดียว นี่ สูตรที่ 3 เห็นไหม เทียบเลย u u a โอเคป่ะ u u a อ่ะ อันนี้ u คือ x กำลังสอง a คือ 1 u คือ x กำลังสอง a คือ 1 แป๊บหนึ่ง u คือ x อ่ะเทียบนะคะ u คือ x กำลังสอง a คือ 1 โอเคไหมเราก็จะได้ว่า1ส่วน2อย่าไปยุ่งกับมัน แล้วก็1ส่วนนี่นะ นี่นะ1ส่วน a a คือ1นะ1ส่วน1นะ arc sec u ส่วน a u คือ x กำลังสองส่วน a คือ1โอเคป่ะ และบวก c เห็นไหมเสร็จแล้ว ทีนี้ถ้าเราอยากจะจัดรูปให้สวยงามหน่อยเนาะ ก็จะเป็น1ส่วน2 sec arc sec x กำลังสองบวก c ใช่ปะเพราะว่าอันนี้ตัดไป อันนี้ไม่เขียน เนี่ย เสร็จละ สวยงามมาก เอาให้สวยกว่านี้อีกก็ได้นะ sec arc sec x กำลังสองส่วน2บวก c ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ โอเค ข้อนี้ก็จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะ แต่ก็น่าจะทำได้กันอยู่ อ่ะแป๊บหนึ่งนะครูหาโจทย์ก่อน ข้อต่อไป ข้อต่อไปนะครับผมครูทำให้ดู10ข้อนะ แล้วก็สั่งการบ้าน ข้อ5นะ เอาอะไรดี อันนี้ละกัน integrate x dx ส่วนด้วย square root x กำลัง4ลบ25อ่ะ แบบนี้ คือเวลาเราเจออย่างเงี้ย เราพยายามทำให้มันเป็นยกกำลังสองให้หมด เราพยายามทำให้มันเป็นยกกำลังสองให้หมดใช่ป่ะ อย่าง x กำลัง4เนี่ย x กำลัง4เนี่ย เราก็ทำให้มันเป็น x กำลังสองและทั้งหมดกำลังสองโอเคป่ะ ส่วน25เนี่ย25เกิดมาจากอะไร เกิดมาจาก5คูณ5 5 5 25ใช่ป่ะ5คูณ5ก็คือ5กำลังสองเห็นไหมพอถ้าเราทำให้มันเป็นกำลังสองอ่ะ มันจะเข้าสูตรไง โอเค แล้วเราก็เขียนใหม่อีกรอบหนึ่งว่าเป็นx dx ส่วนด้วย square มันเราจะเขียน dx ไว้ตรงไหนก็ได้นะ จะเขียนข้างนอกหรือข้างในก็ได้นะ แล้วแต่อัธยาศัยนะ แล้วก็ลบด้วย5กำลังสองแบบนี้ โอเคไหม ซึ่งอันนี้ u คืออะไร อ่ะ a คือ5ใช่ป่ะ u คือ x กำลังสองใช่ป่ะ u คือ x กำลังสอง ตรงนี้มันคือ x กำลังสองนะ d เนี่ยมันคือ x อย่างเดียวใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นต้อง diff ไง ถ้าทำได้เลยอ่ะ d จะต้องเป็น x กำลังสองด้วย เข้าใจไหมเออ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง diff นะคะ ก็เขียนไว้ก่อน ตรงนี้เขียนไว้ก่อน โอ้ยหายใจไม่ออก อ่ะ คูณกับ dx กำลังสอง diff x กำลังสองได้ 2x เห็นไหมลูก x ตัดกัน เราก็จะเห็น 2 ใช่ปะ2 เป็นค่าคงที่ดึงออกไปนอกอินทิเกรตเนาะ ก็1ส่วน2อินทิเกรต1ส่วน root x กำลังสองแล้วก็กำลังสองลบ5กำลังสองคูณอยู่กับ dx กำลังสองได้ยัง ได้ยัง ทีนี้เราก็มาหาว่ามันอยู่สูตรไหนนะ มันอยู่สูตรไหนนะ มันอยู่สูตรนี้ไหม คือข้างหน้าเป็น u กำลังสอง ข้างหลังเป็น 5 มันน่าจะอยู่สูตรที่ 6ข้างหน้าเป็น u อ่ะครู มองไม่เห็นอ่ะถอยก่อนถอยก่อน ข้างหน้าเป็น u เห็นว่าข้างหลังเป็น 5 แล้วก็มีรูทด้วย เนี่ย ก็น่าจะอยู่สูตรนี้ โอเคไหม ก็จะตอบได้เลยว่าเป็น1ส่วน2 ln f u ก็คือ f x กำลังสองบวก root u กำลังสองแล้วก็ลบเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นลบเนาะ ลบก็ต้องเป็นลบเนาะ ลบ25 5 5 25 นะ แล้วก็แอปปิด แล้วก็บวก 4 เสร็จแล้ว โอเคปะแคปค่ะ แคป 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 ใครแคปแล้วกด1นะคะ ต่อไป โอ้ยทำให้ดู แค่นี้ก็พอมั้งทำได้แล้วมั้งเนี่ย ห้องนี้เก่งอยู่แล้ว ได้ปะ นี่แหละประมาณนี้ โอเคไหม พอได้ไหม ก็น่าจะไม่ออกข้อสอบยากไปกว่านี้แล้วแหละ น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวครูให้การบ้านส่งให้อีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย